สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ ในโลกยุคดิจิตอล การคุยหรือการแชทกันผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ถือได้ว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญของใครหลายๆคนครับ เพราะการคุยกันผ่านโซเชียลนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของมุมโลกก็สามารถคุยกันได้ โดยที่ไม่ต้องเจอหน้ากัน นอกจากจะเอาไว้คุยกับเพื่อนๆ คุยกับคนที่ทำงาน หรือคุยกับลูกค้าแล้ว วันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีคุยแชทกับคนที่แอบชอบยังไง ให้ได้เขามาเป็นแฟน ตามมาดูกันเลยครับ ว่ามีวิธีไหนกันบ้าง ข้อที่ 1 อย่าเขียนเรียงความส่งให้เขาในแชท เวลาที่เรากับเขาคุยแชทกันนั้น เราไม่ควรที่จะส่งข้อความยาวๆ ไปคุยกับเขาครับ เราควรจะเก็บเอาไว้คุยกับตอนที่นัดเจอกันจะดีกว่า เพราะเรื่องที่เราต้องการจะคุยกับเขา เมื่อแปลลงเป็นข้อความแล้ว อาจจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้นั่นเองครับ ดังนั้น เวลาที่คุยแชทกับเขา ควรจะส่งข้อความที่กระชับเข้าใจง่าย ไม่มีข้อความซับซ้อนมากเกินไป หรือถ้าจำเป็นจริงๆ ว่าจะต้องคุยเรื่องสำคัญกับเขาผ่านแชท เราควรที่จะต้องพิมพ์ด้วยข้อความที่เข้าใจง่าย สื่อความหมายให้ถูกต้อง และที่สำคัญต้องกระชับไม่ยาวจนเกินไปด้วยครับ นอกจากนี้การที่เราเก็บเรื่องสำคัญ เอาไว้คุยกับเขาตอนที่นัดเจอกันนั้น ก็เพราะว่าเราจะได้ไม่รู้สึกเขิน เวลาอยู่ต่อหน้าเขา และมีเรื่องชวนเขาคุยได้ตลอด จะได้ไม่ต้องรู้สึกอึดอัดต่อกันอีกด้วยครับ ข้อที่ 2 อย่าส่งแต่ข้อความที่น่าเบื่อไปให้เขา อย่าเอาแต่ส่งข้อความที่น่าเบื่อไปหาเขาเพียงอย่างเดียว เช่น การบอกแต่สิ่งที่คุณชอบ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เสื้อผ้า หรือบอกแต่สิ่งที่เราต้องการ โดยที่ไม่ถามเขากลับเลยสักคำว่าเป็นอย่างไรบ้าง หรือว่าเขาชอบอะไรบ้าง ดังนั้นเราควรที่จะทำให้เขามีความสุข สร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับเขาหน่อยครับ เพราะเขาอาจจะกำลังเบื่อกับงานที่ทำ หรือกำลังเจอเรื่องแย่ๆอยู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เราควรทำให้เขารู้สึกว่าโชคดีที่มีผู้หญิงอย่างเราอยู่ในชีวิตของเขา เช่น เราอาจจะส่งอะไรตลกๆให้เขาดู พร้อมทั้งส่งข้อความที่เราสามารถแบ่งปันให้กำลังใจดีๆ ให้เขาไปพร้อมๆกันด้วยครับ เพียงเท่านี้ก็ทำให้เขารู้ได้แล้วล่ะครับว่าเราเป็นห่วงเขา และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอครับ ข้อที่ 3 เว้นระยะห่างบ้าง ไม่ติดเขาจนเกินไป ตอนนี้คุณกำลังจะเป็นคนที่เกาะติดเขามากจนเกินไปหรือเปล่า เพราะมันอาจจะทำลายความสัมพันธ์ของเรากับเขาได้ครับ ก็เหมือนกับตัวเราที่ไม่อยากให้เขาเข้ามาเกาะติดหรือวุ่นวายกับเรามากจนเกินไป อยากที่จะมีเวลาส่วนตัวบ้าง ดังนั้นคุณก็ไม่ควรที่จะทำแบบนี้กับเขาเหมือนกันครับ แต่ถ้ารู้สึกกระวนกระวาย อยากที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับเขาตลอดเวลานั้น ให้คุณลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำแทนครับ เช่น การอ่านหนังสือ ฟังเพลง ดูหนัง หรือออกกำลังกายก็ได้นะครับ จะได้ไม่รู้สึกว่าติดเขามากจนเกินไปครับ ข้อที่ 4 อยากรู้จักเขามากขึ้นก็ต้องถาม ถ้าเราต้องการรู้จักเขามากยิ่งขึ้น ก็ต้องแสดงออกว่าเราอยากรู้จักเขามากขึ้นครับ ใช้การคุยแชทให้เป็นประโยชน์ ถามเขาเกี่ยวกับชีวิตของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง ความฝันของเขาเป็นอย่างไร จะช่วยทำให้เขารู้สึกว่าเรากำลังใส่ใจเขา และกำลังสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงด้วยก็คือ การพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เขารู้สึกรำคาญได้ ให้เราลองเปลี่ยนจากการที่พิมพ์ข้อความเกี่ยวกับตัวเองอย่างเดียวลองเปลี่ยนเป็นการขอคำปรึกษาจากเขาแทนจะดีกว่าครับ เพื่อแสดงให้เขาเห็นว่าเราเคารพและนับถือในความคิดของเขาครับ ข้อที่ 5 เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเขา ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเราแต่ละคนย่อมมีความเครียดเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไปเพิ่มความเครียดให้กับเขามากขึ้น เราไม่ควรที่จะไปหงุดหงิดใส่เขา หรือส่งข้อความที่ไม่น่าอ่านไปให้เขาอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าเขากำลังอยู่ในอารมณ์ไหน เราควรที่จะมอบพลังด้านบวกให้กับเขามากกว่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อความให้กำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความรู้สึกที่ดีๆ ส่งให้กับเขา เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขา เดินหน้าต่อไปได้อย่างสวยงามแล้วล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ 5 วิธีคุยแชทกับคนที่แอบชอบยังไง ให้ได้เขามาเป็นแฟน เมื่อรู้วิธีกันแล้ว ก็ลองนำไปใช้กันได้เลยนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ